พี่น้องเอ้ย ถืกไผก็บ่ดีดอก เรื่องนี้สิเว้าให้ฟังเด้อ ผัวนั่นไปหากู้หายืมหนี้เบิดชาวบ้านเบิดบ้านเบิดเมืองพี่น้อง ไผเป็นผู้ใช้บาดนี้ เมียก็เป็นคนนำใช้ ถ้าถามว่าเขาทำงานบ่ล่ะผัวนั่น ก็ทำบ้างบ่ทำบ้าง หลายแต่บ่เฮ็ด หลายแต่บ่เฮ็ด เฮ็ดมื้อหนึ่งหยุดอยู่ 4 มื้อ ไปหาเลาะ ไปหาเลาะม่วนนำหมู่ ไปหั้นไปนี่แล้วก็แล้ว ไปเฮือนหมู่แล้วก็แล้ว บ่กลับมา จักมันไปไสแต่ละมื้อนั่น น้อยกลับมาก็ว่า โอ้ ไปเซ็นร้านนั่น ไปยืมเฮือนนี่ ไปยืมชาวบ้านเขานั่นนะ เมียก็เป็นคนนำใช้ บ่ใช้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง บ่ใช้เขาก็มาถาม ผู้บ่ถามก็มีอยู่ดอก แต่ว่าก็เกรงใจ เพราะว่าหาเงินได้ก็เอาไปให้เขา ไปใช้ไปแทนเขา เบิ่งหมู่เจ้าว่าเป็นตาดูโตนบ่ชีวิต พี่น้อง ถืกไผมันก็บ่ดีดอกเนาะ ปัญหาครอบครัวนี่มันเป็นปัญหาโลกแตก ถืกไผก็บ่ดี แม่นอยู่ดอกคนที่บ่ถืก อันมันเว้าได้ คันเป็นข้อย อู้ย ไล่หัวมันหนี ประสาผัวพอส่ำนี้ หาเอาใหม่ เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอก แต่เฮามันก็บ่ใจเด็ดปานนั้นแม่นบ่ เฮามันบ่ใจเด็ดปานนั้น ที่แบบป๋าแล้วเอา เอาแล้วป๋าน่ะนะ เอาผัวนั่น ลักษณะว่าเฮาน่ะมันเป็นลักษณะแบบเอาแล้ว ก็อยากสร้างฐานะครอบครัวอยู่นำกันจนแก่จนเฒ่า เรื่องหยังเล็กๆน้อยๆก็อดเอาทนเอาจั่งซี้ล่ะ มันก็ใจบ่ใจคือหมู่เขาเนาะ หมู่เพิ่น โอ๊ย ประสาผัวส่ำนี้เขาป๋าเป็น 10 คนไปแล้ว มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกผู้เพิ่นเว้า พอเฮาบ่อยากป๋า เฮาก็คิดว่า สักวันหนึ่งเพิ่นสิคิดได้ เพิ่นสิคิดได้ เพิ่นสิเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ กลับมาเป็นคนดี เฮาก็มีความหวังตั๊วล่ะ แม่นบ่ สู้ไปทนไป เฒ่ามาก็สิคิดได้ดอก จังหวะหนึ่งของชีวิตแม่นบ่ แต่ว่าก็เบิ่งมาแล้วคือสิบ่ดีขึ้น มีแต่หนักไปหน้า เฒ่ามาแฮ่งชั่ว เพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือเรื่องจริงเด้ ผัวนั่นไปเที่ยวไปยืมเงิน เมียนั่นเฮ็ดงานได้ ก็เอามาใช้หนี้เขา ไหนจะมาค่าอันพวกใช้จ่ายในครัวเรือน ซื้อกินใส่ปากเจ้าของ ครอบครัว ไหนจะเอาไปใช้หนี้ผัว ยืมเล่นยืมกินเที่ยวเลาะ สะซายไปเลย ไผให้ยืมก็ยืม ไผกู้ก็กู้ ไผให้เอาก็เอา โอ้ย พี่น้อง ชีวิตปัญหาโลกแตก ปัญหาครอบครัวนี่ปัญหาโลกแตก มันก็ต้องมีเจอกันทุกคน ถ้าไผมีครอบครัวเนาะ ชีวิตที่ดีที่สุดนี่คือชีวิตตอนที่เฮาน่ะ อยู่โตคนเดียวเป็นโสด แต่ว่ามันก็ดีอย่างเสียอย่าง ชีวิตคู่ก็ดีอย่างเสียอย่าง มันมีดีแล้วก็มีเสียเป็นธรรมดา คือว่าคือเหรียญน่ะ เหรียญก็มีสองด้าน แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮาโชคดีแหน่ก็ถืกผัวดี ก็ดีไป ครอบครัวอยู่กันมีความสุข แต่ถ้าเกิดเฮาถืกผัวบ่ดี บ่จักเรื่องนั้นละ บ่จักเรื่องนี้ โอ้ย มาสุมหัวให้คิด เอาผัวบ่กี่ปีก็เฒ่ากุบสูบ โอ้ย ย้อนคิดหลาย ย้อนได้ผัวบ่ดี แล้วเว้าแต่ว่าผัวบ่ดีแล้วเจ้าของดีบ่ ก็ดีเติบอยู่หั้นล่ะ จั่งได้เอามาเว้าแม่นบ่ ก็บ่ได้เฮ็ดเรื่องหยังให้เขาเอาไปเว้าเดะล่ะ นั่นนะพี่น้อง เพราะว่าจักเป็นหยัง ชั่ว เฮ็ดดีนำก็แล้ว เว้าร้ายก็แล้ว เว้าดีก็แล้ว ก็เปลี่ยนนิสัยบ่ได้จักเทื่อ คันว่าบัดซามส่างเมาบัดอันนั้นมาก็ว่า เออ สิเปลี่ยนดอก สิอันนั้นดอก สิปรับปรุงตัวใหม่ คือเก่า 10 ปี 20 ปีก็อยู่พอส่ำนี้ นี่แหละเพิ่นว่าบุญผลาเราสร้างได้จั่งใดก็จั่งซั้นเนาะพี่น้อง เราก็ต้องรับกรรมไป ถ้าเกิดว่าสิหลุดพ้นก็คือว่าเลิกราจากกัน หรือว่าไปไผไปมันต่างคนต่างอยู่นั่นล่ะ เลิกราไประหว่างผัวเมียมันจั่งสิเลิก มันจั่งสิบ่พบบ่เจอเรื่องปัญหาแบบนี้ ถ้ายังอยู่นำกันนี่จั่งใดก็ยังเจอปัญหาเรื่องนี้คือเก่า แม่นบ่ บ่แม่นว่าเว้าในทางที่ให้เลิกให้ร้างให้ปะในอันมีปัญหาครอบครัวแตกแยกเดะ แต่หมายถึงว่าความเป็นจริงแล้วมันต้องเป็นแบบนี้นะทุกคน ความเป็นจริงมันต้องเจอแบบนี้ มันต้องตัดปัญหาแบบนี้เนาะ อ้าว ปัญหาครอบครัวนี่ก็สิประมาณนี้ล่ะ เล่าให้ฟังก็สิประมาณนี้ล่ะทุกคน ก็เรื่องราวก็เป็นปัญหาครอบครัวที่อีกแบบว่าลักษณะคือแบบผัวที่บ่ค่อยอยู่นิ่ง ผัวมักเลาะ ผัวไปหากู้หายืมเงินมาให้เมียรับใช้รับแทนเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่า เป็นหยังคือบ่เลิก เป็นหยังคือบ่ปะผัวแบบนี้ เป็นหยังคือบ่เลิกบ่ปะผัวแบบนี้ ผัวบ่ดี อันร้ายเพิ่นว่าเนาะ พี่น้อง มันบ่ถูก เจ้าของมันเว้าได้เบิดนั่นล่ะ เรื่องใดก็ดี คันเว้าแล้วคือว่าเอาดีแต่ใส่เจ้าของแม่นบ่ เอาเรื่องนี้มาเว้าก็คือจั่งว่าเจ้าของดีแท้บ่เนาะ แม่นแล้วฝ่ายหนึ่งถูกพูดถึงแต่แนวทางที่บ่ดีแม่นบ่ จักเจ้าของเป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะทุกคน ก็เราก็เว้าไปตามเรื่องที่เราเห็นเนาะ เว้าไปตามเรื่องที่เราเห็น เว้าไปตามเรื่องที่เรารู้นั่นล่ะ เรื่องมาจั่งซี้ก็เว้าไปจั่งซี้ แต่ว่าคนเรามันก็มีสองด้านนั่นล่ะ มีด้านดีแล้วก็มีทางบ่ดี เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องแนวทางที่ลักษณะว่าผัวเพิ่นเนี่ยเป็นคนลักษณะไปกู้ไปยืมเงิน เป็นชอบไปเลาะไปเล่น บ่ค่อยอยู่เรือน บ่ค่อยทำงานดอก ส่วนมากสิเป็นเมียที่รับผิดชอบครอบครัวเสียมากกว่าเนาะ เมียเป็นคนทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าผัวเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ดอก เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดมื้อหนึ่งหยุดสอง เฮ็ดสองมื้อหยุดสี่ ไปไสล่ะบาดนี้ ไปเลาะไปหากินไปหาม่วนนั่นล่ะ โอ้ยเนาะ กล้องก็ท่าแต่สิปิด กล้องก็ท่าแต่สิบันทึก มันเป็นจั่งใดบุกล้องข้อยพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องนี้ก็เลยสิบ่จบ แต่ว่าก็สิจบแล้วล่ะไป สรุปแล้วเนาะ เพิ่นก็ยังอยู่นำกัน ก็อยู่นำกันรับเคราะห์ไปนั่นล่ะ ลักษณะว่าถ้าว่าเบิดกรรมเบิดเวรมันก็ไปกันบ่ได้เดะคนสองคนน่ะ สายแนนนาแก่น แม่นไปกันอยู่เลิกรากันหลายปีก็กลับมาหากันคือเก่า มันสายแนนบ่ขาด คู่เพิ่นนั่นนะ ก็กลับมารับกรรมคือเก่า บ่ดี บ่ดี ทำตัวบ่ดีก็ ก็ยังอยู่นำกันคือเก่านั่นล่ะ หลายคนก็เป็นแบบนี้ น่า อิหยังก็เพิ่นว่า หน้าชื่นอกตม <laughs> อยู่นำกันคือเก่าพี่น้อง สรุปก็ยังอยู่นำกันคือเก่า บ่ได้ห่างได้ปะ แต่ว่าเพิ่นว่าผัวเมียนี่ ถ้าเป็นแบบนี้สิอยู่กันได้โดน ถ้าเป็นแบบนี้สิอยู่กันได้โดน ประเภทผิดเถียงกัน ให้มีเรื่องมีราวกันซุมื้อซุมื้อนี่อยู่กันโดน บ่ได้ห่างได้ปะกันดอก ผิดกันดู๋แฮ่งฮักกันดี เพิ่นว่าอยู่นำกันได้ยืดได้ยาว แต่คนที่บ่ผิด คนที่บ่มีปัญหากันนี่ บ่มีเรื่องมีราวกันเนี่ย ไปกันง่าย เพราะหยังบ่ เพิ่นดีกันมาตลอด พอมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เพิ่นก็ทนกันบ่ได้ ต่างคนต่างไป มันสิเป็นลักษณะนี้ นี่ล่ะพี่น้อง ปัญหาครอบครัวมันเป็นปัญหาโลกแตกเนาะ หลายๆคนก็สิเจอแบบ บางคนก็สิเป็นลักษณะแบบใหม่ ผัวเจ้าชู้ บางคนก็สิเป็นลักษณะแบบว่า ผัวกินเหล้าเมายา สรรหาแต่เรื่องแนวบ่ดี นั่นล่ะ ก็สิประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ เอา เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ดูว่าพูสิมีหยังมาเล่าสู่ฟังคลิปหน้า เรื่องราวใดเนาะ เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ แล้วก็เป็นคติเตือนใจเล็กๆน้อยๆ มาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆ ที่กำลังพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ สิพยายามหาเรื่องราวที่แบบว่าน่าสนใจ แล้วก็แบบว่าน่าฟัง มาเล่าให้ฟังเนาะ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ